แบบเครือข่ายอะครับก็คือให้เราซื้อต้นพันธุ์กับเขา เขาก็จะประกันราคาให้นะครับซื้อปุ๋ยกับเขา
ถ้าเราปลูก
แล้วเนี่ยเขาจะมาซื้อให้เรากับสวนเลยกิโลละ500 บาทนะครับถ้าเราซื้อมาแล้วเรามาปลูกแล้วเรามาเลือกรอลุ้นเพศอีก แล้วเปอร์เซ็นต์การได้เพศเมียเนี่ยก็น้อยด้วย เป็นการลงทุนที่สูงพ่อพงษ์ก็เลย สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์มาตัดหญ้านะครับช่วงเช้าเนี่ยครับตัดหญ้าไป ได้นิดหน่อยครับนะ หมดน้ำมันไปถังหนึ่งครับตอนนี้น้ำมันหมดนะครับพ่อพงษ์ก็เลยมานั่งพักนะครับก็เลยอยากจะมาพูดถึงประสบการณ์ในการปลูกอินทผลัมของพ่อพงษ์ต่อนะครับก็คือจากการที่พ่อพงษ์ ได้พูดไปในคลิปนะครับที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับการปลูกอินทผลัมนะครับด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ200 ต้นนะครับบนพื้นที่ของพ่อพงษ์เนี่ยนะครับ4 ไร่เนี่ยพ่อพงษ์ลงทุนไปไม่ถึง 5,000 บาท ก็ มีคนที่เข้ามาสนใจแล้วก็มาถามพ่อพงษ์นะครับพ่อพงษ์ก็ได้ตอบคำถาม ไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาก็คือเรื่องการ ที่เราจะตัดสินใจปลูกอินทผลัมเพาะเมล็ดนะครับเราควรจะตัดสินใจยังไงนะครับแล้วก็มีหลายๆคนก็ถามว่าแล้วเราจะรู้เพศได้อย่างไรนะครับพ่อพงษ์ก็ได้พูดไปในมุมมองของพ่อพงษ์แล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมา ก็คือการรู้เพศเนี่ยนะครับมันต้องอาศัยเวลานะครับถึงจะชัวร์นะครับสำหรับการเพาะเมล็ดนะครับที่พ่อพงษ์ออกมาพูดเรื่องการปลูกอินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ดพ่อพงษ์เองก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ แต่ว่าที่พ่อพงษ์อยากจะพูด ให้ทุกคนฟังก็เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับอินทผลัมเริ่มออกสู่ตลาดเยอะนะครับคนก็รู้จักกว้างขวางมากขึ้นแล้วก็มีคนอยากจะปลูกมากขึ้นนะครับพ่อพงษ์ก็เลย ออกมาพูดให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการปลูกอินทผลัมนะครับของหลายๆคนที่อยากจะปลูกนะครับในมุมของพ่อพงษ์นะครับคือพ่อพงษ์จะพูดในมุมของพ่อพงษ์เนี่ยก็คือพ่อพงษ์ทุนน้อยนะครับพ่อพงษ์ก็เลยตัดสินใจในการปลูกด้วยการเพาะเมล็ดนะครับถ้าใครทุนเยอะก็พ่อพงษ์ก็แนะนำให้ ปลูกด้วยต้นพันธุ์ที่เป็นเนื้อเยื่อนะครับมันจะได้ผลดีกว่านะครับ คราวนี้นะครับมาพูดถึงในส่วนของการปลูกอินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ดของพ่อพงษ์นะครับ เมื่อ4 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วนะครับ พ่อพงก็ ยังไม่รู้จักอินทผลัมก็ได้รู้จักจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับเขามาพูดให้ฟังว่า มีต้นอินทผลัมนะครับ กระแสกำลังดีเลยว่าอย่างนี้ครับแนะนำให้พ่อพงไปหาซื้อมาปลูกต้นละ350นะครับให้ไปหาต้นพันธุ์ที่สกลนครอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้ คราวนี้พ่อพงก็เลยยังไม่รู้จักพ่อพงก็เลยไม่สนใจนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพ่อพงก็เห็น มีพวก นายหน้านะครับหลาย หลายคนเลยครับ เขาเข้ามาชวนเกษตรกรนะครับมาชวนเกษตรกรเข้าไปร่วมปลูก อินทผลัมนะครับโดยคล้ายๆว่าทำเป็นแบบ เครือข่ายอะครับก็คือให้เราซื้อต้นพันธุ์กับเขา เขาก็จะประกันราคาให้นะครับซื้อปุ๋ยกับเขาเนี่ยครับแต่เป็นการเพาะเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่เนื้อเยื่อนะครับช่วงนั้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นการลงทุนที่สูงมากนะครับแล้วพ่อพงเองก็ ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของการประกันราคาว่าถ้าเราปลูกกับเขาแล้วเนี่ยเขาจะมาซื้อให้เรากับสวนเลยกิโลละ500 บาทนะครับแล้วเขาก็มีการเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่พ่อพงก็ไม่สนใจนะครับพ่อพงก็ไม่ได้ คิดอยากจะปลูกนะครับตอนนั้นนะครับคราวนี้ ที่พ่อพงคิดเริ่มคิดอยากจะปลูกขึ้นมาก็หลังจากนั้นนะครับเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วครับ เพื่อนพ่อพงนะครับ เพื่อนพ่อพงที่เรียนหนังสือด้วยกันนะครับตั้งแต่สมัยปวช ปวสครับ เขาทำงานอยู่แถวเพชรบุรีคราวนี้เขาก็ได้ส่งเมล็ดเห็นพ่อพงเป็นคนชอบปลูกเขาไปปักใต้มาครับเขาก็ได้ เมล็ดทุเรียนพันธุ์โบราณอะไรของเขานี่แหละเขาก็อยากให้ผมปลูก เขาก็เลยส่งมาให้นะครับ แล้วก็มีพอส่งมาถึงผมแล้วเนี่ยผมเปิดกล่องดูก็เจอเมล็ด ยาวๆ ผมก็ไม่รู้จักครับว่าเป็นเมล็ดอะไร ก็เลยโทรถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าเป็นเมล็ดอินทผลัมผมก็เลยว่าเอาแล้วคันนี้เพาะก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเพื่อนก็เลยบอกว่าให้ค้นหาในเน็ตเอานะครับเพราะว่าอินทผลัมเนี่ยมันอร่อยเขาว่าอย่างนี้นะครับแล้วคนก็จะเริ่มนิยมปลูก ในภายภาคหน้า นะครับคราวนี้ พ่อพงก็เลยไปค้นดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ พอไปค้นในอินเทอร์เน็ตไปดูในเฟซนะครับพ่อพงก็ไปเจอในกลุ่มของการปลูกอินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ดนะครับนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่พ่อพงเริ่มศึกษาอินทผลัมนะครับ ว่าอินทผลัมเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับก็คือ เราเพาะยังไงนะครับอันดับแรกพ่อพงก็ศึกษาวิธีเพาะเมล็ดก่อนแล้วพ่อพงก็เอาจากของเพื่อนส่งมาให้เพื่อนส่งมาให้30เมล็ดนะครับถามสายพันธุ์เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่าผมดูแล้ว เมล็ดสายพันธุ์นะครับผมก็ไปค้นดูในเน็ตแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ไปในกลุ่มของ การปลูกอินทผลัมนะครับก็ได้คำตอบมาว่าพันธุ์นี้น่าจะเป็นพันธุ์เดดนัวเป็นพันธุ์กินแห้งนะครับแล้วซึ่งเป็นพันธุ์ที่คนปลูกในเมืองไทยเราไม่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่ามัน เวลาเรามันช่วงมันสุกเนี่ยมันจะเจอปัญหาก็คือฝน นะครับแล้วผลมันจะเน่าผลจะร่วงอะไรประมาณนี้แต่ว่าเพื่อนส่งมาให้แล้วพ่อพงก็เลยเพาะนะครับคราวนี้ช่วงที่เพาะเนี่ยนะครับเพาะเมล็ดไว้เนี่ย พ่อพงเองก็ ไปศึกษาในกลุ่มนั่นแหละครับก็เห็นหลายๆคนพูดว่ามีพันธุ์บาฮีพันธุ์โน้นพันธุ์นี้พ่อพงก็เลยเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับ ต้นพันธุ์ของอินทผลัมนะครับ พันธุ์ของอินทผลัมนะครับว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับประมาณนั้นนะครับก็พ่อพงก็เข้าไปศึกษาก็คือ มีหลายๆคนที่เขาปลูกเขาบอกว่าได้ผลดีในเมืองไทยก็คือพันธุ์กินสดก็คือพันธุ์บาฮีนะครับนั่นแหละครับคราวนี้พ่อพงก็เลยอยากจะปลูกแล้วคราวนี้พออยากจะปลูกแล้วเนี่ยไปถามต้นพันธุ์นะครับที่เขาโพสต์ขายในกลุ่ม ในกลุ่ม เฟซนะครับเขาก็ขายต้นละ350นะครับ350ขึ้นนะครับ ถ้าต้นใหญ่กว่านั้นก็จะแพงกว่านั้นอีกนะครับพ่อพงก็เลยว่า ถ้าเราซื้อมาแล้วเรามาปลูกแล้วเรามาเลือกรอลุ้นเพศอีก แล้วเปอร์เซ็นต์การได้เพศเมียเนี่ยก็น้อยด้วย เป็นการลงทุนที่สูงพ่อพงก็เลย ไม่เลือกที่จะปลูกด้วยต้นที่กล้าที่เราจะซื้อนะครับพ่อพงก็เลย คิดว่าจะเลือกปลูกเพาะเมล็ดเองคราวนี้ก็ในกลุ่มนั้นก็มีคนโพสต์ขายนะครับขายเมล็ดพันธุ์เนี่ยพ่อพงก็ได้ติดต่อไปนะครับก็เลยได้ติดต่อไป คราวนี้ พอติดต่อไปแล้วเนี่ยก็ได้รู้ราคาเมล็ดพันธุ์นะครับพ่อพงก็เลือกซื้อเมล็ดพันธุ์บาฮีเป็นหลักนะครับแล้วก็เขาก็แนะนำให้เอาพันธุ์บาฮีใหญ่ด้วยพ่อพงก็เลยเอานะครับ พันธุ์ที่พ่อพงสั่งซื้อมาก็มีพันธุ์บาฮีใหญ่นะครับแล้วก็พันธุ์บาฮีนะครับแล้วก็พันธุ์ฮารัวนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ลูกสีแดงแล้วก็ลูกใหญ่เขาว่าอย่างนี้กินได้ทั้งสดแล้วก็แห้งว่าอย่างนี้ครับแล้วก็พันธุ์เม็ดจูนเม็ดจูนนี่จะเป็นพันธุ์ใหญ่แต่เป็นพันธุ์แห้งพ่อพงก็ซื้อมาหน่อยเดียวไม่เอาเยอะนะครับเพื่อปลูกไว้ให้ลุ้นในสวนแค่นั้นเองเพื่อไว้เป็นแนวทางในการศึกษานะครับคราวนี้พ่อพงก็เลยตัดสินใจในการเพาะเมล็ดครับสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาทั้งหมดก็ ตกราคาไปอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ นี่ครับเป็นจุดเริ่มต้นของพ่อพงคราวนี้พ่อพงก็เอาเมล็ดมาเพาะเองนะครับ คราวนี้ช่วงที่พ่อพงเพาะเมล็ดนะครับ พ่อพงก็ มา เตรียมดินนะครับเตรียมดินที่ไว้จะปลูกอินทผลัมอ่ะพอดีว่าพ่อพงก็มีที่อยู่แปลงหนึ่งก็คือที่ตรงนี้แหละครับ พ่อพงซื้อไว้เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับก็2 ปีแรกนะครับพ่อพงปลูกมันนะครับพ่อพงปลูกมันนะครับพ่อพงปลูกปีเดียวก็คือปีแรกครับพ่อพงปลูกแล้วปลูกมันแล้วเนี่ยพ่อพงจ้างคนทุกอย่างเลยครับ จ้างทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ไถตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ใส่ปุ๋ยอะไรพ่อพงทำไม่เป็นครับปลูกมันเนี่ยนะครับจ้างทุกอย่างเลย ลงทุนพ่อพงจดไว้ทั้งหมดลงทุนไป 20,000 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วสรุปแล้วพ่อพงขายได้ 19,000 ครับพ่อพงขาดทุนไป 1,000 บาทพ่อพงก็เลยไม่ทำเลยครับ ปีถัดมาพ่อพงก็ให้ลุงกับป้านะครับ มาทำนะครับ มาทำปลูกมันนี่แหละครับเหมือนเดิมนี่แหละให้ลุงกับป้าเขาทำไปเลยหลังจากนั้นนะครับ ปีที่ 3เข้ามานะครับปีที่3พอถึงปีที่3เนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับพ่อพงตัดสินใจว่าจะลงทำสวนผสมนะครับก็เลยคิดว่านั่นแหละครับเอาอินทผลัมลงอันนี้พ่อพงก็ กะว่าจะลงสัก200 ต้นนะครับคือปลูกทีๆเพื่อเลือกเพศเอาอย่างเงี้ยนะครับพ่อพงก็สั่งขี้ไก่แกบมานะครับขี้ไก่แกบที่ข้างบ้านอ่ะเขาจะมีฟาร์มไก่อยู่แล้วมีลุงข้างบ้านนะครับเข้าไปกอกขี้ไก่แล้วเขาก็ได้มา ส่วนแบ่งมาเอามาขายนะครับผมก็ซื้อกับลุงข้างบ้านก็กระสอบละ25 บาทนะครับพ่อพงก็ซื้อมา100นะครับ100กระสอบ นะครับ100กระสอบนี่ก็ตกเป็นเงิน 2,500 บาทนะครับก็รวมกับ ซื้อเมล็ดพันธุ์อินทผลัมก็เป็นอันว่าพ่อพงลงทุน ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับก็คือลงทุนรวมทั้งหมดก็ 4,000 บาทนะครับนั่นแหละก็คือ เป็นที่มาของ การปลูกอินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ด ของพ่อพงนะครับ200 ต้นนะครับลงทุนไม่ถึง 5,000 บาทที่พ่อพงทำคลิปไปนะครับคือพ่อพงทำไอ้ลงทุนไปแค่นั้นจริงๆส่วนวิธีการปลูกนะครับพ่อพงก็มีวิธีการของพ่อพงคือพ่อพง ไม่มีการขุดหลุมนะครับไม่มีการขุดหลุมแล้วก็ไม่มีการจ้างแรงงานนะครับพ่อพงทำคนเดียวหมดเลย ทั้ง200หลุม200ต้นเนี่ยนะครับที่พ่อพงปลูกเนี่ยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับพ่อพงก็จะมาพูดถึง การเพาะเมล็ดคราวนี้ต่อไปพ่อพงก็จะเริ่มเพาะเมล็ดนะครับ พ่อพงก็จะพูดให้ฟังว่าการเริ่มเพาะเมล็ดพ่อพงเพาะยังไงแล้ววิธีการปลูกอินทผลัมพ่อพงปลูกยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ